กระทบประเทศไทย
สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น
ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศ
ของสหรัฐอเมริกา
ใช่ค่ะ
เป็นสำนักข่าวระดับโลกเขย่าข่าวไหนก็แล้วแต่สถานสะเทือนไปทั้งโลก
อืม อันนี้สะเทือนประเทศไทยเลยโดยตรง
ล่าสุด ซี เอ็น เอ็น ตีข่าว
อืม
นักธุรกิจไทยหลอกขายถุงมือยางใช้แล้ว
ส่งไปสหรัฐ อืม
เขาทำเป็นสกู๊ปเลยนะ
ใช่ทำเป็นสกู๊ปเรื่องราวมีการลำดับเหตุการณ์อะไรต่างๆอืม
เขาทำเป็นสกู๊ปเขาทำเป็นรายงานพิเศษอย่างยาวอย่างเยอะแล้วก็เกาะติดเจาะลึกต่อเนื่องด้วย
ค่ะ
เอ่อเรื่องของเรื่องนะ ซี เอ็น เอ็น ไปสัมภาษณ์นักธุรกิจทางฝั่งอเมริกาคนหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อมิสเตอร์ทาเล็ก
อืม
เคิร์สเชน
อืม
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันก็ยังได้ไปสัมภาษณ์นักธุรกิจสหรัฐอีกหนึ่งคนชื่อว่าลุยส์ซิสกิน
อืม ซิกสตีน อืม
สองคนสองคนทั้งคู่เนี่ยทั้งคู่นักธุรกิจสหรัฐทั้งคู่เนี่ยก็เล่าให้
ค่ะ
ซี เอ็น เอ็น ฟังว่าได้สั่งซื้อถุงมือยางเกรดทางการแพทย์
ค่ะ
ที่เรียกในไตรในไตรอะไรประมาณนั้นนะนะจากบริษัทไทยบริษัทหนึ่ง
ค่ะ อืม
บริษัทนั้นมีชื่อว่า
ค่ะ
Paddy the Loom Trading
อืม
ถุงมือยางทางการแพทย์ที่ Paddy the Loom Trading ขายให้กับนักธุรกิจสหรัฐทั้งสองคนนั้นนะครับใช้ยี่ห้อสองยี่ห้อ
ค่ะ
นั่นก็คือยี่ห้อ SkyMed
อืม
และยี่ห้อสีตรัง
สีตรังนี่ดังนะ อันดับหนึ่งของไทย
โอ้โห
อืม เท่านั้นแหละ
ปัญหาก็คือ Paddy the Loom Trading เป็นเจ้าของแบรนด์ SkyMed จริงหรือเปล่า
อืม
เป็นเจ้าของแบรนด์สีตรังจริงหรือเปล่าทำไมจึงเอาแบรนด์ทั้งสองแบรนด์นี้ไปประทับบนกล่องที่ขายให้กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ส่งเข้าไปประเทศเขา แล้วก็เกิดเรื่องเกิดราว
มันก็เกิดเรื่องสิเพราะแกะออกมาเป็นเรื่องเลยสิครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นถุงมือยางใช้แล้ว
ใช่ บางทียังมีคราบมีอะไรสกปรกอยู่เลย เอาง่ายๆอ่ะ
บางล็อตเนี่ยยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่ถุงมือเลย
นั่นแหละ
และที่ทุเรศที่สุดก็คือไปเจอ lot number
ค่ะ
ก็คือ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 
มันมียังติดอยู่ว่าผลิตตั้งแต่ปีไหน
หมายเลขหมายเลขที่ระบุถึงล็อตการผลิตผลิตตั้งแต่ปีไหน
ใช่ ผลิตมาตั้งแต่ก่อนหน้าล่วงหน้ามาสองปีอย่างเงี้ยเป็นต้นสองปีก่อนอะ
โอ้โห แย่มากเลย
ค่ะ
สุดๆ
อืม
ปรากฏว่านักธุรกิจที่ชื่อหลุยหลุยส์
ซิสกิน
ซิสกินเนี่ย
อืม
ก็บินด่วนเข้าประเทศไทยนัดเจอไอ้ไอ้คนของบริษัทนี้แหละไอ้ Paddy the Loom Trading นี่แหละขอเคลียร์
ใช่ค่ะ ไอคนขายอะ อืม ที่เขาดีลธุรกิจกันอะอืม
ขอเคลียร์ขอเคลียร์
ค่ะ
ขอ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 เคลียร์นัดเคลียร์กันที่ร้านอาหารในในกรุงเทพแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เคลียร์กันอีท่าไหนก็ไม่ทราบ
อืม
ปรากฏว่ากลุ่มของหลุยส์ซิสกินถูกตำรวจไทยรวบ
ใช่ค่ะ
ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
อืม
อ๋อไอ้ยะ
อืม ขนาดเขาจะบินมาเคลียร์นะว่าของที่เขาได้มันไม่ใช่ของตรงตามสเปคที่เขาซื้อ จะมาเคลียร์กับผู้ผู้ขายที่มีการดีลธุรกิจกันอืม
ไม่จบ นอกเหนือจากไม่จบ ใครก็ไม่ทราบไปสะกิดตำรวจไทยให้รวบกลุ่มของหลุยส์ซิสกินด้วย
ค่ะ
ยัดข้อหาไม่ใช่ยัดข้อหาตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
อืมตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ลักพาตัวอะไรประมาณนั้น
อืม
ปรากฏว่าหลุยส์เนี่ยเอ่อ เอ่อกลับประเทศไทยไอ้โทษโทษโทษกลับสหรัฐนี่สำเร็จ
ค่ะ
แต่ว่าพรรคพวกของหลุยส์เนี่ยยังติดอยู่ทางประเทศไทย
อืม
อยู่ทางฝั่งประเทศไทยอยู่ในคุกขี้ไก่อยู่เปล่าก็ไม่รู้เนี่ยผมยังสงสัยอยู่
อืมแต่พอเจอเรื่องแบบนี้เขาก็ไม่จบไง อืม
ไม่จบสิครับ
ใช่ค่ะ เจอแบบนี้เขาไม่จบไง
เรื่องเข้าหูซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ็น ก็เอาเรื่องนี้ประโคมข่าวโอ้โหใหญ่โตมโหฬารเลย
อืม อืม
ปรากฏว่าทางฝั่งประเทศไทยเช็คไปเช็คมาไอ้เจ้าไอ้เจ้าบริษัท แพดดี้ลูมเดอะลูมเทรดดิ้งเนี่ยเช็คไปเช็คมานะ
ค่ะ อืม
ออฟฟิศของมันที่ทำการของมันเนี่ยอยู่แถวแถวรัชดาอยู่ใกล้ๆช่องเก้านี่เอง
ชั้นสามเดอะสตรีท
ไปดูสักนิดสิครับ
อืม
แพดดี้เดอะลูมเทรดดิ้งเจ้าของเป็นใครและตั้งอยู่ที่ไหน
ค่ะ เจ้าของชื่อลุกเฟยหยางหยาง ที่ตั้งชั้นสามเดอะสตรีทถนนรัชดาภิเษกค่ะ
ไอ้ตรงนี้นี่เองอยู่ข้างๆอสมทนี่แหละ
ก็เลี้ยวออกไปเนี่ยแหละค่ะอืม
ข้างๆช่องเก้านี่แหละ ตั้งอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ ที่ตั้งสำนักงานที่จด
เจ้าของ
อืม
เจ้าของเป็นคนจีนลุกเฟยหยางหยาง
ค่ะ หยางหยาง อืม
หลอกขายถุงมือยางใช้แล้วแอบอ้างแบรนด์สกายเมดและแบรนด์สีตรัง
ค่ะ
เอาละครับเมื่อเห็นชื่อแพดดี้ลูมเนี่ยผมจำได้ว่าย้อนกลับไปเมื่อปลายปีหกสามสิธันวาหกสามมั้ง
อืม ค่ะ
คับคล้ายคับคลานะ
ค่ะ
กองปราบเนี่ยกับทางอย.เนี่ย เอ่อเคยแตะมือ แล้วก็จู่โจมไปตรวจค้นโรงงานแห่งหนึ่งแถวๆปทุมธานี
ใช่ธันวาหกสาม
ใช่ปะ
อืม ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้โรงงานแห่งนั้นเขาบอกว่าเป็นโรงงานของแพดดี้เดอะลูม
ค่ะ อืม
ตรวจค้นเจอถุงมือยางใช้แล้วใช้แล้วนี่มูลค่าสามร้อยล้าน
คือ ที่ไม่ได้มาตรฐานเลยเนี่ยกองเต็มไปหมดเลยนะคะ นั่นแหละราคาท้องตลาดเนี่ยสามร้อยล้านบาทอืม
ใช่แล้วนะ กำลังเอามาล้างน้ำ กำลังกำลังย้อมสี
ค่ะ
กำลังเอามาผึ่งลมกำลังบรรจุเข้ากล่องใหม่ มูลค่าของที่ยึดได้ในโรงงานที่ปทุมเนี่ยสามร้อยล้านบาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็เจอว่าไอ้กล่องที่ใช้บรรจุถุงมือยางใช้แล้วเนี่ย
เป็นยี่ห้อ
มันประทับตราประทับแบรนด์สกายเมด
สกายเมดใช่ค่ะ
เป็นเรื่อง
อืม
คดีนั้นในที่สุดก็ไหลเข้ามือ บก บคบก็คือกรมบังคับการตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
บก บคบ เราจะไปกันที่
ค่ะ เราจะไปกันที่พันตำรวจเอกเนติวงศ์กุหลาบนะคะ ผู้กำกับการสี่บกปคบค่ะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
ใช่ค่ะจะไปอัปเดตนะคะ ท่านพร้อมแล้วนะคะ ไปกันที่ท่านผู้กำกับสี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้กำกับฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับครับผู้กำกับฮะ แพดดี้เดอะลูมเทรดดิ้งเนี่ย ตำรวจไทยเคยไปทลายโรงงานของเขาที่ปทุมมาครั้งหนึ่งเมื่อเดือนธันวาปีหกสามใช่ไหมครับ
สาม
ครับ
เข้าไปเจออะไรบ้างทวนอีกครั้งนะฮะว่าเข้าไปแล้วเจออะไรบ้างสมัย
ใช่ครับ
ธันวาหกสามที่ปทุมฮะ
ตอนหกสามมันทางกองบังคับการปราบปรามนะครับเข้าไปร่วมกับอย.นะครับเข้าเข้าไปตรวจยึดนะครับ
ห้า
อืม
ห้า
ถุงมือยางนะครับ ถุงมือยางแล้วก็มีถุงมือยางบรรจุของยี่ห้อแบรนด์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วนำส่งพนักงานสอบสวนปคบดำเนินคดี
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
จากจุดนั้นคดีจึงเข้ามือผู้กำกับนะครับคดีจึงเข้ามือผู้กำกับนับจากบัดนั้นเป็นต้นมานะครับ
ครับ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้โรงงานนั้นเป็นโรงงานของ
ใช่ครับ
แพดดี้เดลูมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ตราที่เขาเอามาสวมสินค้าเหล่านั้นนี่มันมีตราบ้างเห็นบอกว่าส่วนใหญ่เอามาสวมแบรนด์สกายเมดใช่ไหมฮะ
สกายเมดกับ
ครับมันมีหลายแบรนด์นะครับในที่เราเข้าไปมีมีมีประมาณทั้งสี่ถึงห้าแบรนด์เลยนะครับ
โอ้
สี่ถึงห้า
แล้ว
มีมากกว่า
แบรนด์
เราก็เรียก
สองอืม
ใช่ครับสี่ถึงห้าแบรนด์เนี่ยเราก็เรียกมาให้มามาให้เอ่อมาให้การเป็นในฐานะเอ่อผู้กล่าวหาด้วยนะครับเพราะว่าจะผิดตามเอ่อพรบเครื่องหมายการค้าด้วยครับผม
โอ้ครับครับ
จะมีทั้งสีตังมีสกายเมดถ้ามีเอ่อโซตารี่นะอันนี้ผมมีประมาณ สี่ถึงห้าแบรนด์เลยนะฮะใช่ครับ
ครับแต่ว่าที่เยอะสักนิดหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่สกายเมดอย่างเดียวครับ
โอเคที่เยอะสักนิดหนึ่งก็คือสกายเมดกับสีตรังใช่ไหมครับที่ที่ถูก
ครับ
ที่เราเจอกล่อง
ครับ
จะเยอะสักนิดหนึ่งก็คือสีตรังกับสกายเมดแต่เราก็เรียกเจ้าของแบรนด์ทั้ง
ครับ
สี่ห้า แบรนด์มาสอบปากคำแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้รู้เห็นด้วย
ไม่ได้รู้เห็นครับโดนปลอมฮะครับผม
อ๋อโดนปลอม
ถูกแอบอ้างถูกปลอม
ใช่ครับครับ
อืม
สกายเมดนี่เป็นชื่อแบรนด์ไม่ใช่ชื่อบริษัทใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เจ้าของแบรนด์
เป็นแบรนด์ที่ เจ้าของแบรนด์สกายเน็ตที่ที่ที่อยู่ตามกล่องนะฮะใช่ครับ
ฮะ
ครับผม
เจ้าของแบรนด์สกายเมดชื่อบริษัทก็คือเมืองเศรษฐกิจพอเพียงตั้งอยู่ที่วัฒนานครสระแก้วใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
เราได้เรียกเจ้าของบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงมาสอบปากคำแล้วยืนยันว่าถูกแอบอ้างไม่เกี่ยวไม่รู้เห็น
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่พบความเชื่อมโยงใดๆระหว่างเจ้าของแพดดี้เดลูมซึ่งเป็นคนจีนนะ กับคนของบริษัทเจ้าของแบรนด์ทั้ง สี่ห้า แบรนด์ไม่พบความเชื่อมโยงเลยนะ
ไม่ไม่พบความเชื่อมโยงกันเลยฮะถูกเราก็เฉพาะเราเรียกเราเรียกเอ่อเจ้าของแบรนด์ที่ปรากฏอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับมาให้การนะครับ
ห้า ห้าห้า
ทุกคนให้การเอ่อสอดคล้องเอ่อเหมือนกันหมดนะก็คือถูกปลอมถูกปลอมไม่ได้อนุญาตให้
ถูกปลอม
อืม
ทางนี้ได้ใช้ใช่ครับ
ถูกปลอมถูกปลอม
ครับ
แพดดี้เดลูมนี่เจ้าของเป็นคนจีนใช่ไหม
ครับผมครับ
ลุกเฟยหยางหยางอะไรประมาณนั้นนะนะ
ครับผม
โอ้รู้สึกว่าออฟฟิศเขาจะอยู่ที่ตึก ตึกของห้างเดอะสตรีทตรงรัชดานี่เองนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับครับ ลุกเฟยเป็นคนจีนเป็นชาวต่างชาติเป็นเจ้าของบริษัทได้อย่างไรมาทำธุรกิจตรงนี้ได้อย่างไรครับมันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ
มาทำมาทำธุรกิจได้ไงอันนี้เราเราดูในนามบริษัทนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเขาจดทะเบียนได้ยังไงนะแต่ว่าในในกรณีที่เขาเอ่อทำเรื่องถุงมือทางการแพทย์เนี่ยครับต้องแยกเป็นผมผมมองว่าแยกเป็นสองส่วนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่เขาผิดตามพรบเครื่องมือแพทย์กับพรบเครื่องหมายการค้าเนี่ยเราก็ดำเนินคดีเขาไปแล้ว
ครับ โอเค โอเค
อืม
โอเคโอเค
แต่ แต่กรณีที่เขาไปโกงคนอื่นก็ ให้ทางผู้เสียหายนะมาแจ้งความเรื่องฉ้อโกงก็ต้องบอกทางเอ่อนำเรียนอย่างนี้นะครับตัวของตัวเอ่อในในคดีของปคบเองก็จะมีบางบาง part บางคดีที่เราทำกันนะฮะก็คือ ฉ้อโกงชาวต่างชาตินะครับก็คือชาวต่างชาติอยากได้ถุงมือณช่วงเวลานั้นที่ที่ความต้องการสูงนะครับ
ครับครับ
ก็มีการติดต่อขอซื้อถุงมือทางการแพทย์
ครับ
จากคนไทยหรือจากคนต่างชาติที่อยู่ในไทยนะครับ
ครับ
ก็ถูกโกงนะครับก็มามอบอำนาจมามอบอำนาจทนายมามาแจ้งความดำเนินคดีที่ผ่านมาเนี่ยทางปคบเนี่ยก็ดำเนินคดี
ครับ
ให้กับผู้เสียหายชาวอิตาลีนะครับ ไปแล้วนะครับที่ซื้อถุงมือทางการแพทย์นะครับก็สิบกว่าล้านนะครับแล้วก็
โอเค
แล้วก็มีชาวอิสราเอลซื้อถุงมือทางการแพทย์นะครับกับคนไทยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้สินค้านะครับอันนี้เราก็จับกุมดำเนินคดีไปแล้วครับผม
โอเค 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 โอเค
ครับ
กรณีของนักธุรกิจชาวสหรัฐสองรายที่หลวมตัวซื้อสินค้าจากทางแพดดี้เดลูมนะครับ เเป็นคดีเข้าสู่มือแต่ทางตำรวจปคบด้วยหรือเปล่าครับ
คดีฉ้อโกงยังไม่ได้เข้ามาไม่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 เอ่อเพราะว่าไม่ไม่แน่ใจว่าเขาไปแจ้งความที่ไหนนะฮะ อันนี้แต่ว่าที่ของแพดดี้เดรูมที่เราเราเข้าไปคือมันเอ่อเรามีเอ่อเขาเรียกว่ากองปราบเข้าไปพบเห็นว่าโรงงานนี้ผลิตถุงมือยางโดย
อ๋อครับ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 
โดยไม่ได้อนุญาต ครับผมเราก็เลยดำเนินคดีครับ
สืบเนื่องจาก สืบเนื่องจากกองปราบไปทลายโรงงานเถื่อนแถวแถวปทุมนะฮะแล้วไปเจอของที่ผิดกฎหมายเยอะแยะเลยแต่ว่าแต่ว่าไอ้เรื่องนักธุรกิจชาวสหรัฐสองสองสองรายนั้นที่ถูกโกงที่ถูกหลอกขายทางแพดดี้เดอะรูมนั้นคดีไม่ได้เข้ามือที่ผู้กำกับไม่ได้เข้ามือที่ตำรวจปคบนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับไม่ได้เข้ามาที่นี่ครับ
ผู้กำกับพอได้ยินข่าวในแวดวงตำรวจไหมครับหนึ่งในสองนักธุรกิจชาวสหรัฐบินด่วนเข้ากรุงเทพมาเคลียร์กับคนของแพดดี้เดอะรูมไปเคลียร์กันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เคลียร์กันอีท่าไหนก็ไม่ทราบอยู่ๆตำรวจไทยก็โผล่รวบคนของนักธุรกิจชาวสหรัฐรายนั้นตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่นเยอะแยะกันไปหมดเคยได้ยินเรื่องเรื่องนี้ไหมครับเคยได้ยินไหมครับ
ผมไม่ไม่ไม่เคยครับไม่เคยครับ
ไม่ใช่ตำรวจปคบแน่นอนนะ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีแน่นอนนะ
อืม
ไม่
ไม่มีนะไม่มีนะโอเค
ครับไม่มีครับไม่มีครับ
แต่ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมครับว่าตำรวจไทยรายไหนเล่นด้วยกับแพดดี้เดอะรูมไปรวบตัว คนของนักธุรกิจชาวสหรัฐที่เขาบินเข้ามาเคลียร์ไม่เคยได้ยินเลยนะฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่ไม่ไม่มีครับแต่ว่าแค่ได้ข่าวว่ามีการทวงหนี้กันเรื่องถุงมือแต่ว่าไม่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 ใช่ตำรวจปคบแน่นอนครับไม่มีครับ
อืมแต่มีการทวงหนี้อืม
ตำรวจ อ่ะโอเคเป็นตำรวจหน่วยอื่นได้ยินข่าวบ้างไหมฮะไม่ได้ยินเลยนะ
ไม่ไม่ไม่มีครับผมถ้าผมอ่านถ้าอ่านข่าวนะที่ตามข่าวที่ได้ฟังมาไม่ไม่ได้อ่านนะก็คือเป็นคนชาวต่างชาติมาทวงหนี้แต่เรื่องถุงมือเท่านั้นเองครับ
อืมอืม อืมอืมอืม โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ฮ่าฮ่าแต่ไม่ได้ยินเลยนะฮะไอ้เรื่องตำรวจไทยอยู่ๆก็ไปรวบ คนของนักธุรกิจชาวสหรัฐที่เขายกทีมมาทวงหนี้
ครับ
มาทวงเงินคืนอะไรประมาณนั้น
ครับ
อืม
ครับ
อืมอืมอืมนักธุรกิจชาวต่างชาติที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราก็ดำเนินคดีให้นักธุรกิจชาวต่างชาติอิตาลีหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นเพราะว่าเขามาแจ้งความกับตำรวจไทยใช่ไหมฮะ
ที่ที่คนอิตาลีเหรอฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อคนอิตาลีใช่ครับเพราะเขาถูกเอ่อเขาได้รับความเสียหาย
ฮ่า
นะครับพอดีเขาอยู่อิตาลีในช่วงโควิดการเดินทางไม่ได้เขาก็มอบอำนาจ
อ๋อ
เอ่อให้ทนายมาแจ้งความดำเนิน
อ๋อมาแจ้ง
มาแจ้ง
คดี
ความที่ประเทศไทยอืม
ความ มาแจ้งความคดีก็เข้ามือปคบ
ใช่ครับ มาแจ้งความที่ประเทศไทย
อืม
โอเคเข้าใจแล้ว
ใช่ครับ ก็การแจ้งความก็แจ้งความได้ตั้งแต่เอ่อหน้าที่เอ่อที่เกิดเหตุนะครับตามสนนะครับ
อือหือ อือหือ
หรือมาแจ้งความที่ปคบหรือมาแจ้งความที่เอ่อกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ
โอเค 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 โอเค
ได้ทุกที่นะครับแต่ว่าแต่ว่าการทวงหนี้ก็ควรที่จะมาแจ้งความเพราะว่าถ้าถูกหลอกนะฮะ
ครับครับ
เพราะทางตำรวจไทยผมว่าทุกหน่วยก็ทำให้อยู่แม้กระทั่งว่าตอนนี้เนี่ย
อ๋อครับ
ของปคบเองก็มีนะครับก็มีเหมือนกันก็คือโกงตอนนี้ที่ทำคดีอยู่นะครับระหว่างทำคดีก็โกงชาวไต้หวัน เกือบแปดสิบล้านนะครับ
อ๋อครับ
เรื่องซื้อถุงมือ
ครับ
นะครับ
อ๋อเรื่องถุงมือ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็ติด
อีกอืม
ก็ติดต่อเอ่อพอดีตอนช่วงนี้การการประสานงานทางเรื่องคดีอาจจะเอ่ออาจจะช้าด้วยเพราะว่าเรื่องโควิด
มันติดโควิดมีข้อจำกัดมีข้อจำกัดมีข้อจำกัดโอเค
ผู้กล่าวหาเดินทางมาไม่ได้ใช่ครับ ใช่ครับมีข้อจำกัดเรื่องโควิดแล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือพอเริ่มเปิดประเทศนะครับเมื่อวานเราอย่างเคสของเอ่อชาวไต้หวันที่ถูกโกงเอ่อเกือบแปดสิบล้านนะฮะก็ติดต่อแล้วว่าเดี๋ยวเอ่อทางเราจะทำหนังสือเพื่อเชิญตัวเข้ามาเพื่อเขาจะได้เอาหนังสือนี้เอ่อไปไปที่สถานทูต ที่ไต้หวันเพื่อขอเข้ามาที่ไทยครับผม
ครับ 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 ครับ
มาให้การ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถูกฉ้อโกงเรื่องถุงมือนะครับชาวต่างชาติที่ถูกฉ้อโกงถุงมือก็มอบอำนาจแล้วมาแจ้งความดำเนินดำเนินคดีกับตำรวจไทยได้นะฮะเพราะว่ามันพอเป็นคดีนอกราชก็จะมีอัยการสูงสุดมาร่วมสอบด้วยครับผม
โอเค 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 โอเคโอเคผู้กำกับฮะ
ครับ
ทางฝั่งคนไทยที่ไปโกงชาวต่างชาติเยอะแยะอย่างเช่นไต้หวันอิตาลีอะไรก็แล้วแต่ มีความเชื่อมโยงกับ แก๊งแพดดี้เดอะรูมเทรดดิ้งเชื่อมโยงกับลุกเฟยหยางหยางเชื่อมโยงไหมฮะ
ไม่มีเลยฮะ ไม่เชื่อมโยงครับผมว่าตอนนั้นคือต้องมองว่ามันในลักษณะที่จำ เอ่อจำเคสตอนนู้นได้ไหมครับที่เรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอะครับผมตอนนั้นที่มันมีแกเอ่อที่หน้ากากขาดตลาดนะครับ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ฮะฮะ
พอหน้ากากขาดตลาดมันก็เหมือนกับพอคนเห็นช่องทางอะครับก็ก็มานั่งก็มาก็มาทำธุรกิจตัวนี้กันพร้อมกับ หาซื้อที่ไหนได้ราคาถูกก็มาปล่อยในราคาแพงครับ
เอ
อ๋อทำเอง
มันก็เหมือนช่วงของ
อ
ทำเองไทยที่เห็นช่องใช่ไหมคะเป็นกลุ่ม
อ่า
ใช่ครับ
เฉพาะไม่ได้
โอเค
เพราะที่
เชื่อมกันอืม
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้เชื่อมกันครับเพราะว่าที่ผ่านมา
อืม
โอเค
ปคบกับอย.ก็กวาดล้างหลาย
โอเค
หลายกลุ่ม
ตอนต้นปีก็
โอเค
อืม
หลายกลุ่มมากนะครับหลายกลุ่มนะครับ
โอเค
ค่ะ
ไม่มีการเชื่อมโยงกันผมมองว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสทางธุรกิจของของกลุ่มที่เขาเห็นนะครับ
ครับ ครับ โอเค
อืม
เขาเลยมาจับธุรกิจของใครของมันฮะ
ครับ
อืม
เพราะสิ่งที่ที่ทำดำเนินคดีที่ผ่านมานะครับก็ไม่ผู้ผู้ต้องหาก็ไม่ได้เชื่อมโยงกันครับผม
ครับ โอเค
ค่ะ
ครับครับถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นขออัปเดตคดีหนึ่งสิครับ
ครับ
ผู้กำกับจำคดีถุงมือยางที่ไปพันกับตัวละครสองคนได้ใช่ไหมครับนายอาทิตย์ชุมพล แล้วก็นายพันยศอัครอมรพงศ์นะครับ
ครับ
อืม
กรณีของของอาทิตย์ที่เรารวบตัวได้รวบตัวได้คาบ้านเช่าแถวแถวลาดพร้าวพร้อมกับของกลางถุงมือยางใช้แล้วนะ
ครับ
คดีไปถึงไหนแล้วฮะ
ครับ คดีนี้ล่าสุดเนี่ยก็คือทางเราแจ้งข้อกล่าวหาเขาเดี๋ยวเขาเอามารับทราบข้อหาอยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับของนายอาทิตย์นะครับส่วนของพันยศเนี่ยเราก็แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วครับมันมีบางข้อหาเปรียบเทียบปรับทางอย.ได้แล้วก็ส่งไปเปรียบเทียบปรับทางอย.นะครับหลังจากนั้นเนี่ยข้อหาไหนปรับไม่ได้เราก็จะส่งไปที่อัยการครับ
อ๋อครับครับ คดีของอาทิตย์ชุมพลนะฮะถุงมือยางใช้แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนยังไม่ได้สรุปสำนวน
ใช่ครับใช่ครับครับผม
มันติดอะไรฮะทำไมนานจัง
คือเรื่องถุงมือครับเพราะว่าตอนที่ของของนายอาทิตย์นะฮะเราจะต้องส่งถุงมือไปตรวจทางการแพทย์ด้วยนะฮะ
อ๋อ
ครับเพราะว่า
อ๋อไปตรวจ
ส่งถุงมือไปตรวจ
ทุกอย่างเราคือ
สอบหาหลักฐานอืม
ใช่ครับเพราะว่าถุงมือต้องนำเรียนครับถุงมือถุงมือเปล่านะครับที่ที่ตั้งแต่ร่วมกับอย.มาในการเรื่องทำถุงมือนะครับที่เราจับเนี่ย
ครับครับครับ
มันจะมีแผนแผนพฤติกรรมอยู่สามสามแผนพฤติกรรมที่เราเห็นเลยนะฮะก็คืออันดับแรกคือเอาถุงมือมือสองนะครับมาซัก
ครับครับ อืม
ซัก
อืม
ซักล้างตากแห้ง
ค่ะ
อืม
แล้วมาแยกไซส์แล้วก็มาบรรจุลงกล่องที่เป็นระบุว่าเป็นถุงมือทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขายในไทยขายในประเทศนะครับ
ครับ
แผนพฤติกรรมที่สองเนี่ยก็คือซื้อถุงมือเปลือยยางจากต่างประเทศ
อืม อืม
ครับมาเป็นกระสอบบ้างมาเป็นกล่องบ้างแล้วก็มาบรรจุลงในกล่องที่บ่งบอกว่าเป็นกล่อง เอ่อที่เป็นถุงมือทางการแพทย์ นะครับ
อ๋อครับอืม
อืม
และแบบที่สามเนี่ยที่เราเจอก็คือซื้อถุงมือในไทยเลยนะครับในไทยเลยแล้วแกะกล่องออก และเอาถุงมือนั้นน่ะมาใส่กล่องที่ระบุว่าเป็นถุงมือทางการแพทย์
อ๋อครับ
อืมเปลี่ยนกล่องอืม
จริงๆมันก็คือถุงมือเกรดธรรมดานั่นแหละแต่มาย้อมแมวมาหลอกขายเป็นเกรดทางการ
ใช่ครับคือพูดง่ายคือเปลี่ยนกล่องเพราะว่า
เกิดทางการแพทย์
แพทย์
ใช่ครับเพราะว่ามันเอ่อต้นทุนคือคือว่าถ้าถ้าเห็นภาพเลยอย่างถุงมือธรรมดาเนี่ย ถ้าขายในไทยทั่วไปอาจจะกล่องอยู่ที่ร้อยยี่สิบแล้วตัวผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
แต่พอแค่แกะกล่องออกเอาถุงมือมาใส่ถุงมือทางการแพทย์มันอาจจะไปเป็นสามร้อยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับครับครับ
อ๋อเออราคามันเพิ่มขึ้นเยอะอืม
ก็ย้อมแมวขาย
ใช่ครับมันก็เลยมีกลุ่มมิจฉาชีพตอนช่วงตอนนั้นคือตอนที่ถุงมือถุงมือทางการแพทย์เป็นความต้องการมาก
โอเค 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 โอเค
คนก็เลยมาทำกันครับผม
โอเค นายอาทิตย์ชุมพลที่เราจับได้คาบ้านเช่าแถวแถวลาดพร้าวขณะกำลังย้อมแมวกันอยู่นะครับ เป็นกรณีเอาถุงเอาเอาถุงมือยางใช้แล้วเนี่ยมาย้อมแมวนะฮะถูกไหมฮะ
ครับ ของนายอาทิตย์นี่เอาถุงมือ ถุงถุงมือถุงมือถุงมือเปลือยบางๆเลยครับแล้วก็มาทดลองใส่สีเพราะตอนนั้นที่เราเข้าไปเนี่ย คือนายอาทิตย์วันนั้นเนี่ย
เขามีย้อมสีอืม
ใช่ครับเขามาย้อมสีแล้วเขา
อืม
อืม
ก็ เขาก็เอาสูตรมาให้ดูให้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดูนะครับว่าเขาอะจดสูตรมาผสมสีนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่า
อ๋อโอเคโอเค
วันนั้นเนี่ยนอกจากเราตรวจยึดแล้วเนี่ยเราดำเนินคดีเขาคือครอบครองเรื่องยาเสพติดด้วยเพราะพอตอนนี้เราคุยกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาให้
โอเค
เขามีอาการที่แบบน่าจะเล่นยาเสพติด
อ๋อครับครับครับ
เราก็เลยเข้าไปค้นที่ห้องนอนเขาแล้วก็เจอยาเสพติดจริง
ครับ ครับ โอเค
อืม
แล้วก็ตรวจฉี่เขาเสพจริงวันนั้นเนี่ยนอกจากเราเราจับเรื่องเอ่อเราตรวจค้นเรื่องถุงมือแล้วเรายังจับเขาเรื่องครอบครองยาเสพติดด้วยครับ
โอเค โอเค ครับ ครับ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  โอเค อาทิตย์ชุมพลที่เราจับได้ที่ลาดพร้าวเชื่อมโยงกับพันยศอัครอมรพงษ์ไหมฮะ
ไม่เชื่อมโยงเลยครับ
ไม่เชื่อมนะโอเค
อืม
ใช่ครับต้องมองผมบอกเลยว่าแต่ละคนต่างคนต่างทำครับ
โอเค
ถ้า
อืม
ถามว่าถ้าเขาจะเชื่อมโยงกันผมมองว่าในกรณีที่เขาจะซื้อถุงมือกันมากกว่าครับ
โอเคได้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 
อืม
ครับเพราะว่าถุงมือ
กราบขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะอะไรนะคะถุงมือทำไมคะมีปัญหาอะไรคะ
เปล่าเปล่าครับเพราะว่าผมมองว่าตอนนั้นนะคือถุงมือนะใครมีถุงมือก็เหมือนมีมูลค่าครับแต่ว่าบางทีคนมีถุงมือแต่ไม่มีลูกค้า
โอเค โอเค
อืมก็อาจจะซื้อขายกันอืม
บางคน บางคน ใช่ครับก็ซื้อขายกันแล้วตอนนี้ถามว่าในเรื่องถุงมือทางการทางการแพทย์เนี่ยก็ยังมีคนไทยโกงกันเองอีกก็มี
ค่ะเอ๊ะตอนนี้กวาดล้างไปหมดยังมีไหมลักลอบออกไปแบบนี้อีกยังมีเล็ดลอดออกไปอีกไหมคะลักษณะเอาถุงมือที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้ค่ะ
โอเคโอเค
ผมผมมองว่าตั้งแต่ที่เอ่อเอ่อทางทางทางประเทศที่ต้องการเนี่ยเขายกระดับในการตรวจสอบนะครับ เอ่อการเข้ายากขึ้นผมว่ากระบวนการตรงนี้และประกอบกับณเวลานี้ที่ที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วลองเช็คเรื่องเอ่อราคาถุงมือยางนะครับทางการแพทย์เนี่ยปรากฏว่าราคาเนี่ยลงมาเพราะว่าเนื่องจากความต้องการจะ
โอเค
แรงเอ่อเขาเรียกว่า เหมือนเหมือนที่ผมคุยกับคนที่อยู่ในวงการ
ตลาดมันซาละตลาดมัน
เออแล้วมันผลิตได้
เขาบอกว่า
ซาละ
เยอะขึ้นด้วยอืม
ตลาดมันซาละอืม
ใช่ครับ
ค่ะ
มันมันผลิตได้เยอะขึ้นแล้วครับมันก็เลยทำให้ราคาตกแล้วทำให้กลุ่มมิจฉาชีพผมว่าไม่ไม่
ค่ะ อืม
โอเค
น่าจะมาทำนะครับ
โอเค
อืม
ไม่คุ้มไม่คุ้มค่า
โอเค
โอ้
ครับ
เอาละครับกลับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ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 สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะพันตำรวจเอกเนติวงศ์กุหลาบค่ะผู้กำกับสี่นะคะบกปคบค่ะ
สรุปนะ แพดดี้เดอะรูมเทรดดิ้งที่เป็นคดีและอยู่ในมือของตำรวจปคบ คนละคดีกับกรณีที่ไปโกงไปหลอกนักธุรกิจชาวต่างชาติ
ค่ะ
แต่ยังมีคำถามนะ
ว่า
นักธุรกิจชาวต่างชาติยกทีมมาทวงเงินที่ประเทศไทยนัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วทำไมตำรวจ
เคลียร์กันไม่จบอยู่ๆตำรวจไทยโผล่มารวบตัวทีมของนักธุรกิจสหรัฐเออน่าสนใจนะเรื่องนี้
อืม อืมต้องไปขยายคดีนี้ต่อว่าทีมไหนยังไงและเพราะอะไรอย่างไรนะคะ